한국어기초단น100개열여섯번째100คำภาษาเกาหลีพื้นฐานที่16โตชิรักกล่องอาหารกลางวัน흘러가다าาไหล이러하다มันเป็นเช่นนี้피석 ปวดหูอิิดาอ่านุ운동ารองเท้าผ้าใบบุจาจิบเพรปีบุกษาศิสยาพิบาล불평การบ่น 단추. ᄀ둠. 허락하다. 랍. 정거장. 사타니. 경우. 카디. 설치되다. 띠땅. 모시다. โมชิดะมกมาลกฎหมายดูต다ดูเหมือนว่า희생สงอุทิศแันจเพียงเวนิจังนิจสการ 이롭다. 미 스물 이십 엑수 빠리만 작은 어머니 롱메 세탁 란사카브리 오래도록 การรักษาชนดลการสื่อสารแฮงกุกฮดาสบายสุนจินาดามันไร้เดียงสาชบอโทษดจูเซ สองหรือสามชั่วบันเช้าทังจังทันทีาหนาีหลบหนีอุรินาทศเกาหลีขี่แซนวิช ด전น하าชิรดหมขึนมการทำงาน깊다ลึกลึกแรุมันเป็นอันตรายเคมปพส วิทยาเขตคดจำซฮูฮวาการย่อยอาหารจริ้จริงสื่อตากวาดฮังกงกีเครื่องบิน พิ하다หลีกเลี่ยงยาดันดูยุคเชจอกทางกายภาพพิวกนความเหนื่อยสนเบียกปรบกมือบรอุรจ แตกค조จช่วยเหลือ <Kor oda. S 1> เดินเข้ามายุ하ิ <Yuri ada. S 1> มันมได้เปรียบค드ตบัตรัน้ำตาล 급ค,ความเร่งด่วนคอนซลการก่อสร้างยูมอ,รอารมณ์ขันอิอนบุคลากรเทราชูส่วนมากออนไลน์ 온라인, 차례, 카디, 침착하다, 짜이 하하, 법원, 산, 마련되다, 프 다정하다. มันน่ารักพิพาณาดาวิจารณ์ดำสองเพศชายเทเชกมาตรการรับมือผู้รำการให้รางวัลพอลกมค่าปรับ 급하다. เป็นเ 다름없다. ไม간 아프리카. 아프리카. 결정하다. 작품. 난. 최후. ท้ายที่สุดชุงังกลางบ<ม>ูหัวชัยเท้าเจ็บีกลืนบุริาดาเพื่อล้มลังตัวเองมาจุชิดาพบ อิทตาอันเจสาวกยุ่นานมาแล้วบุคลิกภาพแสดงดูดี 지점 지도자 원나 어머니 매운첫 오징어 뺨을 팔밥 밤새우다. 장큰 권리 과 사용되다 잘해요 노동 랭한 한국문화, 언어 및 한국과 관련된 모든 이야기에 관심이 있으시다면? หากคุณสนใจวัฒนธรรมภาษาเกาหลีและเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี좋아요구독을부탁드립니다กรุณาสมัครสมาชิกและชอบ감사합니다ขอบคุณ